ไหนยังไงจะประสานงานกับช่างน้อยดร.สมชายหรือที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณนะครับในช่วงนี้ก็ทุกอย่างคงจะเตรียมการแล้วก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมตัว สามโหแล้วหลวงพ่อบอกต้องเก้าต้องเก้าเอาโหที่สี่ โอ้ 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 เพิ่มยังไงก็จะไม่เพิ่มแล้วนะครับจะจบแค่9ตรงนี้นะครับ จะไม่มี10ไม่มี11ไม่มี19แล้วหรือพี่สิทธิ์ว่าไง เอาต้อง19ไหมต่ออีก10ไม่เอาแล้ว <laughs> เข้าที่แล้วเข้าที่แล้ว ไหนยังไงจะประสานงานกับช่างน้อยดร.สมชายหรือที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณนะครับในช่วงนี้ก็ทุกอย่างคงจะเตรียมการแล้วก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมตัว สามโหแล้วหลวงพ่อบอกต้องเก้าต้องเก้าเอาโหที่สี่ โอ้ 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 เพิ่มยังไงก็จะไม่เพิ่มแล้วนะครับจะจบแค่9ตรงนี้นะครับ จะไม่มี10ไม่มี11ไม่มี19แล้วหรือพี่สิทธิ์ว่าไง เอาต้อง19ไหมต่ออีก10ไม่เอาแล้ว <laughs> เข้าที่แล้วเข้าที่แล้ว